สวัสดีครับผมวันนี้ช่อง kaset มือใหม่นะครับ ผมก็ จะมาบอกวิธีนะครับทำให้มันสำปะหลังหัวดกนะครับ ผม มันสำปะหลังหัวดกนะครับ ปลูกยังไงครับ หัวไม่ดกนะครับ เราก็มีวิธีมาบอกทุกท่านนะครับ อันนี้นะเป็น20เลยครับ ผม ต่อหัวนะครับ นี่ครับ20เลย นะครับ หัวใหญ่ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมดูนะครับ นี่คือมัน7 เดือนนะครับ ผมของผมนะครับ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับ ผม ที่เรียกว่าดกเลยนะครับ ผม เวลาถอนแต่ละทีก็โอ้โหตัดหาที่ช่องทางตัดหัวมันยากเลย นะครับ เราจะมาบอกวิธีนะครับทำยังไงให้มันสำปะหลังหัวดกมากนะครับ ดกทุกต้นนะครับของผมนี่ ดกทุกต้นหัวใหญ่มากนะครับ ผมนี่ผมบอกวิธีนะครับผม วิธีแรกนะครับ ท่อนพันธุ์นะครับ อยู่ที่ท่อนพันธุ์ก่อนนะครับ ท่อนพันธุ์ดับแรกต้องอายุถึงนะครับ อายุถึง นะครับ ท่อนพันธุ์ก็คืออายุ7 เดือนนะครับ7 เดือนขึ้นไปนะครับ ผมแล้วก็มีสภาพของตานะครับ ตาเขาจะทีๆนะครับ ผมอย่างเงี้ยครับได้ครับอย่างเงี้ย นี่ครับตาเขาจะทีๆนะครับ ก็ สภาพสมบูรณ์นะครับ อย่าไว้นานนะครับ ไม่เกิน15 วันนะครับ ตัดเสร็จ ถ้าเกิน15 วันก็คือหัวจะ ร่างต้นมันเขาจะขาดน้ำนะครับ น้ำเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับมาหล่อเลี้ยงรากที่ กำลังเร่งออกมานะครับ ผม ที่2นะครับ คืออย่าปลูกข้ามแล้งนะครับ ก่อนปลูกนะครับ ช่วงอายุมันช่วงเขาเร่งรากก็คือ60 วันนะครับ ผมที่เขากำลังรากออกนะครับ ก็คืออย่าให้ขาดน้ำนะครับ ผม ก็คืออย่าปลูกข้ามแล้งนะครับ ก็คืออย่าปลูกเดือนช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกานะครับ เขาจะไม่ดกนะครับ ผมเนื่องจากสภาพน้ำเขาจะแห้งละนะครับ ก็คือช่วงนั้นก็ห้ามปลูกนะครับ ถ้าปลูกก็คือต้องยอมรับนะครับ ว่าเขาจะไม่หัวไม่ค่อยดกนะครับ ผม หัวเขาจะน้อยนะครับ เนื่องจากว่ารากเขาจะน้อยนะครับ การชอนชัย อันดับที่3สำคัญที่สุดนะครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ อันดับแรกใครว่าไม่สำคัญนะครับ สำคัญมากนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ผมเน้นมากครับ เรื่องน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากมันสำปะหลังนะครับ ผมใช้ในกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มคนปลูกมันสำปะหลังนะครับ เราก็ หาวิธีนะครับ ผมก็ ไปซื้อของเขามาขวดละ400 บาทนะครับ800 บาทนะมีชุดเขานะครับ ผม ถ้าใครสนใจก็หลังไมค์มานะครับ หรือ สอบถามได้ในแชทก็ได้นะครับ หรือในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ผม ชุดนี้ดีมากครับ ผมใช้มาหลายปีนะครับ ผม ก็ ถือว่าดีสภาพดีครับ ผมปลูกทุกปีก็ดกทุกปีครับ อย่างนี้เลยครับ เป็น20ครับ ไม่ต่ำกว่า20ครับ สุดยอดเลยนะครับผม ก็น้ำยาเร่งรากครับ ชุดน้ำยาเร่งรากสำคัญที่สุดนะครับ ชุดจุ่มนะครับ เร่งราก ออกเยอะมากนะครับผม ก็คือถอนแต่ละทีนะครับ นี่ครับ คือแบบนี้ครับ คนงานต้องร้องโอ้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาคนงานมาตัด เดี๋ยวจะถอนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าดกแค่ไหนครับ คือสภาพปีนี้ต้นมันของผมดี สวยครับ สวยเลยปีนี้ สวยทุกแปลงเลยนะครับผม เร่งรากทุกแปลงก็สภาพนี้ทุกแปลงนะครับผม นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าน่าจะให้ความรู้ทุกท่านมาประมาณมากแล้วนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ให้กำลังใจของเรานะครับผม